คุณสมบัติ หก ประการของผู้ประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับโค้ชณา กฤษณานะคะ วันนี้โค้ชณาจะมาแบ่งปันนะคะว่า คุณสมบัติของผู้ที่เขาประสบความสำเร็จ จนเป็นเศรษฐีเงินล้านเนี่ย เขามีอะไรกันบ้าง ลองฟังดูนะคะ ประการที่หนึ่งก็คือ คุณสมบัติที่จะต้องมีก็คือ จะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ในสภาวะงดงามได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าสภาวะงดงามนี่หลายครั้งแล้วนะคะ คนอาจจะเน้นย้ำมากๆเลย สาเหตุที่บอกว่าเขาจะต้องสามารถอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงามได้นั้นเป็นเพราะอะไร โค้ชณาถามคุณว่าถ้าหากว่าเวลาที่มีคนมาขายของหรือมานำเสนออะไรให้กับคุณแล้ว เขาอยู่ในสภาวะทุกข์สภาวะ suffering คุณอยากจะซื้อของกับเขาไหมคะ แน่นอนต้องไม่อยากซื้อถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าไม่สามารถที่อยู่ในสภาวะงดงามได้ มันจะทำให้คุณจนค่ะ <laughs> ด้วยเหตุผลนี้เองเนี่ยโค้ชณาถึงเน้นย้ำว่าอันดับที่หนึ่งเลยของคนที่เขาจะประสบความสำเร็จก็คือ เขาจะต้องสามารถที่จะอยู่ในสภาวะงดงามได้ค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในสภาวะงดงาม คุณก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับคนที่คุณต้องการที่จะปฏิสัมพันธ์ด้วย แล้วคุณก็จะสามารถที่จะส่งมอบทั้งความรักความเอื้ออาทรต่างๆ ให้กับบุคคลผู้นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของคุณ หรือว่าเพื่อนของคุณ หรือว่าคนรักของคุณ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณสมบัติประการแรกของคนที่เขาจะประสบความสำเร็จก็คือ จะต้องเป็นคนที่อยู่ในสภาวะงดงามค่ะ ประการที่สองก็คือ จะต้องมีความเชื่อค่ะ มีความเชื่อมั่นค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นจริงได้ ทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะมีความเชื่อค่ะว่าถ้าเขาตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นเขาสามารถทำได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีความเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ คุณก็จะจินตนาการถึงความสำเร็จของคุณบ่อยๆ แล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นโค้ชณาเคยพูดหลายครั้งนะคะว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นสองครั้งเสมอค่ะ ครั้งแรกก็คือจากจินตนาการว่าคุณสามารถเป็นได้และคุณก็ได้รับสิ่งนั้นแล้ว และครั้งที่สองก็คือความสำเร็จนั้นเกิดจากการที่คุณลงมือทำ ถ้าหากเราไม่เชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆได้ แน่นอนค่ะ คุณก็คงไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ ดังนั้นคุณสมบัติที่สองก็คือต้องเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณสมบัติที่สามก็คือ เป็นคนที่รู้จักที่จะตั้งเป้าหมายค่ะ ตั้งเป้าหมายว่าต้องการอะไร ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะมีรายได้เท่าไหร่ ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเป็นอะไร แล้วก็ตั้งและเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องตอบคำถามคุณกลับมาได้ว่าทำไมคุณถึงอยากได้เป้าหมายนั้น อย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะมีเงิน หนึ่งแสนบาทต่อเดือน คุณต้องตอบได้ค่ะว่าทำไมคุณถึงอยากมีเป้าหมายนั้น แล้วมันก็จะทำให้คุณจะมีแรงผลักดันที่จะทำไปให้จนถึงความความต้องการของคุณตามเป้าหมายนั้นค่ะ คุณสมบัติที่สี่ก็คือเป็นคนที่มีความพยายามค่ะ ไม่มีใครนะคะที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยได้ภายในเดือนสองเดือน เผลอๆบางครั้งไม่ใช่แค่ปีสองปี ซึ่งทุกๆอย่างที่เริ่มลงมือทำนั้นเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามค่ะ ใช้ทั้งความพยายาม ใช้ทั้งความอดทน ที่จะทำในทุกๆวันไปจนถึงวันที่คุณนั้นประสบความสำเร็จ ถ้าพูดถึงธุรกิจก็อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ มันถึงจะสามารถที่จะอยู่ตัวไปจนถึงที่จะไปทำเงินตามที่ปรารถนาได้ ไม่มี ไม่มีวัน ไม่มีเรื่องไหนนะคะ ที่สามารถทำให้มันสำเร็จได้แค่ภายในวันสองวัน หรือว่าเดือนสองเดือน ดังนั้นถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จ คุณต้องมีคุณสมบัตินี้ค่ะ ก็คือความพยายาม ซึ่งความพยายามเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีสภาวะงดงาม คุณก็จะมีความพยายาม ถ้าคุณไม่มีความ ไม่มีสภาวะงดงาม ความพยายามมันก็จะไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเลิกล้มไปซะก่อน ก่อนที่วันที่มันจะไปถึงวันที่คุณนั้นไปประสบความสำเร็จ คุณสมบัติที่ห้าก็คือมีนิสัย เอ่อ เขาเรียกว่า high performance นะคะ ก็คือมีนิสัยที่ถูกต้อง มีนิสัยที่ทำผลิตผล สามารถที่จะทำผลิตผลนั้นได้ในระดับสูง โค้ชนาน เอ่อ อธิบายให้ฟังค่ะคำว่า เอ่อ นิสัยที่ถูกต้องก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตามเนี่ย คุณจะต้องรู้จักคิด แล้วก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็พัฒนานิสัยดีๆขึ้นมาบ่อยๆเลย อย่างเช่น นิสัยของการที่อยากจะศึกษาหาความรู้ นิสัยของการตรงต่อเวลา นิสัยของการให้เกียรติผู้อื่น มันทุกอย่างเลยเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นนิสัยดีๆ ถ้าคุณมีนิสัยที่ดีแล้วเนี่ย การที่คุณจะไปประสบความสำเร็จนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ คุณสมบัติที่หกก็คือเรียนรู้การโน้มน้าวใจคนค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าทุกๆความสำเร็จของเราเนี่ย กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาจากคนอื่นค่ะ เงินคุณคงไม่ได้ลอยมาจากฟ้าถูกต้องไหมคะ แล้วคุณก็คงไม่สามารถที่จะเสกมันขึ้นมาได้ ส่วนใหญ่แล้วเงินมาจากไหนคะ เงินต้องมาจากผู้อื่นค่ะ ถ้าคุณขายสินค้าให้ลูกค้า เงินก็คือมาจากลูกค้า ถูกไหมคะ ถ้าหากว่าคุณทำงานให้กับบริษัท เงินนั้นก็คือมาจากการที่นายจ้างให้กับคุณ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเรียนรู้การโน้มน้าวใจคน แล้วคุณก็สามารถที่จะทำให้ทุกๆคนนั้นตอบ yes ตกลงกับคุณ คุณคิดดูสิคะว่าเงินมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างมหาศาลขนาดไหน ซึ่งทุกๆคุณสมบัตินี้เนี่ยโค้ชนาบอกคุณได้เลยค่ะว่า ถ้าหากว่าคุณเข้ามารับการโค้ชจากโค้ชนาเพียง สาม เดือน คุณสามารถที่จะมีคุณทั้ง หก คุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าใครไม่อยากรีรอนะคะ อยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆ ไม่อยากให้ชีวิตมันผ่านไปโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไง คุณถึงจะสามารถประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณต้องการได้ ก็ติดต่อโค้ชนาเข้ามานะคะ ใน ไลน์ ไอ ดี at successlife โค้ชนารับประกันค่ะว่าภายใน สาม เดือน คุณจะเปลี่ยนไป คุณจะจากจุดที่คุณยืนอยู่ณปัจจุบันนี้ คุณจะสามารถที่จะเดินไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการได้ แล้วยังไงก็ติดตามโค้ชนาในคลิปหน้านะคะ ดูว่าโค้ชนาจะนำสิ่งดีๆอะไรมาเล่าให้กับคุณฟังอีก แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ